สวัสดีคุณผู้ชมที่ติดตามอยู่ทาง The Standard เวลานี้นะครับผมอยู่ที่ มณฑลพิธีท้องสนามหลวงนะครับตอนนี้ก็มีฝนตกลงมาเล็กน้อยนะครับคุณผู้ชมก็มีประชาชนนะครับที่เดินทางเข้าพื้นที่มาที่สนามหลวงแห่งนี้นะครับเพื่อที่จะ รอรับเสด็จกับอีกส่วนหนึ่งก็คือเพื่อที่จะเข้าไปที่ วัดพระแก้วนะครับภายในพระบรมมหาราชวังหรือไปที่ปราสาทพระเทพบิดรนะครับเพื่อถวายราชสักการะนะครับ ในปราสาทพระเทพบิดรที่ทางสำนักพระราชวังเปิดให้ประชาชนได้เข้าไปถวายราชสักการะสำหรับ วันคล้ายวันสวรรคตในหลวงรัชกาลที่เก้านะครับ สมเด็จพระบรมชนกาธิเบศร มหาภูมิพลอดุลยเดชมหาราชบรมนาถบพิตรนะครับซึ่งที่นี่ก็เป็นจุดรวมพลนะครับเมื่อช่วงเช้าที่ผ่านมาก็มีการจัดกิจกรรมที่นี่นะครับคุณผู้ชม นี่ก็จะเป็นบรรยากาศเมื่อสักครู่นี้นะครับก็จะมี หลากหลายกลุ่มนะครับคุณผู้ชมที่เข้ามาที่พื้นที่บริเวณท้องสนามหลวงนะครับที่คุณผู้ชมเห็นอยู่ด้านหลังของผมก็จะเป็นบรรยากาศส่วนหนึ่งนะครับที่มี เจ้าหน้าที่นะครับที่เข้ามาดูแล การ จัด ขบวนหรือว่าการจัดประชาชนนะครับที่จะเข้าไปยังจุดต่างๆนะครับคุณผู้ชมที่คุณผู้ชมเห็นอยู่ จุดไกลๆตรงนู้นนะครับคุณผู้ชมก็จะเป็นจุดที่เมื่อช่วงเช้ามีการจัดกิจกรรมที่บริเวณท้องสนามหลวงนะครับเมื่อช่วงเช้านายกรัฐมนตรีก็มาเป็นประธานใน พิธีถวายพระราชกุศลนะครับในการตักบาตรนะครับเมื่อช่วงเช้าที่ผ่านมาแล้วก็หน่วยราชการต่างๆนะครับนี่ก็รวมถึงบรรยากาศที่เวลานี้นะครับก็มีประชาชนนะครับตรงจุดนี้ก็จะเป็นจุดที่ให้บริการเป็น อาหารพระราชทานนะครับที่ประชาชนก็เข้ามาที่บริเวณจุดนี้นะครับ เนี่ยครับคุณผู้ชมตรงนี้จะเป็นจุดที่ มีอาหารพระราชทานไว้คอยบริการให้กับประชาชนนะครับที่ตรงจุดนี้แล้วก็มีห้องน้ำมีจุดคัดกรองต่างๆก่อนที่จะเข้าไปที่ ก่อนที่จะเข้าไปที่ ในวัดพระแก้วพระบรมมหาราชวังนะครับ ก็จะมีจุดคัดกรองอยู่ที่ บริเวณจุดนี้นะครับอันนี้ก็คือรอเข้า จุดคัดกรองเพื่อที่จะไป สนามหลวงนะครับเนี่ยคุณผู้ชมครับคนก็ มาต่อแถวมารอคิวอยู่ที่บริเวณจุดนี้นะครับ ครับคุณผู้ชมเห็นอยู่นี่นะครับคือ แถวของ บรรดาประชาชนนะครับจาก กรุงเทพมหานครและก็จังหวัดต่างๆที่มารอเพื่อที่จะเข้าไปยัง สำนัก พระราชวังที่จัดไว้ให้นะครับที่บริเวณ ก็ยังมีประชาชนทยอยมาอย่างต่อเนื่องนะครับคุณผู้ชมก็เป็น วันที่น้อมรำลึก ในรอบ สี่ปีนะครับคุณผู้ชมก็จะ เจอ เมื่อย้อนกลับไปเมื่อสิบสามตุลาคมหรือสี่ปีที่แล้วนะครับประสงค์นิกรก็มี ความโศกเศร้านะครับหลังจาก ต้องสูญเสีย ในหลวงรัชกาลที่เก้าไปนะครับ ก็จะเป็นบรรยากาศที่บริเวณ ท้องสนามหลวงนะครับคุณผู้ชมเวลานี้คุณผู้ชมเห็นอยู่ก็จะมีการเดินข้ามมาจากฝั่งศาลฎีกานะครับ เพื่อที่จะข้ามมายังฝั่ง มหาวิทยาลัยธรรมศาสตร์ท่าพระจันทร์นะครับแล้วก็มีจุดที่ให้ประชาชนมารวมกันอยู่ที่ตรงนี้นะครับก่อนที่จะ คัดกรองเข้าไปยัง มหาเข้าไปยังพระบรมมหาราชวังหรือไปที่วัดพระแก้วนะครับโดยที่ปราสาทพระเทพบิดรนั้นก็จะเป็นจุดที่มีประชาชนเข้ามาเป็นจำนวนมากนะครับเพื่อรอที่จะเข้าไปถวาย ราชสักการะนะครับ ก็เป็นวันที่น้อมรำลึกถึงพระมหากรุณาธิคุณเป็นล้นพ้นนะครับอันหาที่สุดมิได้ กิจกรรมก็จะมีต่อเนื่อง สิบสาม สิบสี่ สิบห้า นะครับซึ่งวันพรุ่งนี้เนี่ยก็จะมีกิจกรรมที่ชนกันก็คือจะมีกลุ่ม การเคลื่อนไหวทางการเมืองที่จะมาปักหลักอยู่ที่อนุสาวรีย์ประชาธิปไตยนะครับในขณะที่ กลุ่มการเมืองอื่นๆก็มีการนัดหมายนะครับเพื่อที่จะออกมา ชุมนุมหรือออกมา แสดงพลังเช่นเดียวกันนะครับแต่ว่าเป้าหมายของอีกกลุ่มหนึ่งก็จะเป็นลักษณะของการ เชิญเพื่อที่จะมาร่วม รับขบวนเสด็จของในหลวงในวันพรุ่งนี้นะครับ ตอนนี้ก็ฝนตกนะครับคุณผู้ชม ก็ช่วงเช้าที่ผ่านมามีรายงานว่าภายในพระบรมมหาราชวังโดยเฉพาะ ปราสาทพระเทพบิดรนั้นก็จะมีประชาชน ไปต่อคิวนะครับเข้าแถวเพื่อที่จะ เข้าไปถวายราชสักการะที่ปราสาทพระเทพบิดรซึ่งปีนี้น่าจะเป็นปี แรกๆนะครับที่เปิดให้ประชาชนได้มีโอกาสในการเข้าไปถวายราชสักการะในปราสาทพระเทพบิดรนะครับ เส้นทางในวันพรุ่งนี้ ก็จะเป็นเส้นทางที่มีทั้งขบวนเสด็จแล้วก็เป็นเส้นทางที่ประกาศก่อนหน้านี้ว่าจะมีการเคลื่อนไหวทางการเมืองนะครับ นี่นะครับก็เป็นพี่น้องประชาชนที่ตั้งใจมาในวันนี้นะครับ แถวก็เริ่มยาวนะครับคุณผู้ชมเดี๋ยวผมให้คุณผู้ชมดู ดูแถว ไกลๆอีกครั้งหนึ่งนะครับ รู้สึกว่าฝนจะตกหนักลงมา มากกว่าเดิมนะครับคุณผู้ชมเนี่ยครับบรรยากาศที่สนามหลวงเวลานี้ก็มีประชาชนทยอยมาท่ามกลางสายฝนนะครับแล้วก็ในขณะที่ด้าน ทางทิศเหนือนะครับของสนามหลวงก็มีการเตรียมพื้นที่เพื่อที่จะจัด กิจกรรมนะครับแล้วก็มีการ ทำจุดคัดกรองต่างๆคุณผู้ชมเห็นอยู่ไกลๆเนี่ยนะครับเป็น เต็นท์ของอาหารพระราชทานนะครับเป็นเต็นท์ของอาหารพระราชทาน ที่นำมาบริการให้กับประชาชนที่รอคิวเพื่อที่จะเข้าไปที่ปราสาทพระเทพบิดรนะครับคุณผู้ชมเป็นเต็นท์ของอาหารพระราชทานนะครับ เนี่ยครับ นี่ก็เป็นแถวที่พี่น้องประชาชนนะครับก็มารอคิวเพื่อที่จะ เข้าจุดคัดกรองนะครับไปยังพระบรมมหาราชวังนะครับแถวก็เริ่มยาวนะครับคุณผู้ชมถ้าเห็น แม้จะมีฝนตกลงมานะครับก็ยังมีประชาชน ก็เตรียมอุปกรณ์ป้องกันฝนกันมานะครับไม่ว่าจะเป็นเสื้อกันฝนร่ม นะครับ ครับคุณผู้ชมครับในวันนี้นะครับสิบสามตุลาคมก็เป็นวันคล้ายวันสวรรคตของในหลวงรัชกาลที่เก้านะครับประชาชนเองก็เดินทางมาที่สนามหลวงเดินทางมาที่พระบรมมหาราชวังเพื่อเข้าไปที่ปราสาทพระเทพบิดรภายในพระบรมมหาราชวังนะครับก็มี ฝนตกลงมานะครับแต่ว่าก็ยังแถวยาวอยู่นะครับถ้าคุณผู้ชมเห็นด้านหลังผม ก็รอคิวเพื่อที่จะเข้าไปที่ ภายในพระบรมมหาราชวังก็จะต้องมีการผ่านจุดคัดกรองก่อนนะครับคุณผู้ชมแล้วก็จะเข้าไปที่นั่นก็จะต้อง ผ่านขั้นตอนของทางเจ้าหน้าที่ในการคัดกรองทั้งเรื่องของ ความปลอดภัยด้านสุขภาพแล้วก็ความปลอดภัย ด้านอื่นๆนะครับอันนี้ผมเดินกำลังเดินข้ามไปทางฝั่งศาลฎีกานะครับ เนี่ยครับ ประชาชนก็ดูแลตัวเองนะครับทั้ง นำร่มมาหรือว่าจะเป็น เสื้อกันฝนนะครับเพื่อที่จะเข้าไปที่บริเวณจุด ด้านในนะครับ นะครับคุณผู้ชม ก็เป็นสี่ปีนะครับในวาระที่ บาทสมเด็จพระบรมชนกาธิเบศรนะครับ มหาภูมิพลอดุลยเดชมหาราช ทรงเสด็จสวรรคตในวันนี้เมื่อสี่ปีที่แล้วนะครับ นะครับ คุณผู้ชมเห็นไกลๆตรงนั้นนะครับก็จะเป็น ครับก็ให้คุณผู้ชมได้ติดตามบรรยากาศกัน ประมาณนี้นะครับคุณผู้ชมตอนนี้ฝนก็ตกลงมาต่อเนื่องนะครับแล้วก็จากนี้ก็จะมีกิจกรรมต่างๆนะครับแล้วก็จะมีการเสด็จของในหลวงด้วยนะครับแล้วก็ประชาชนที่มาปักหลักรออยู่ที่นี่ก็จะต้องผ่านจุดคัดกรองแบบที่ผมบอกทุกคนก็เข้าไปถวายราชสักการะในหลวงรัชกาลที่เก้าเนื่องในวันคล้ายวันสวรรคตที่ปราสาทพระเทพบิดรนะครับในขณะเดียวกันกลุ่มการเมืองเองที่อนุสาวรีย์ประชาธิปไตยส่วนหนึ่งก็มีการปักหลักแล้วนะครับโดยคณะราษฎรอีสานซึ่งนำโดยไผ่ดาวดินนะครับเดี๋ยวอาจจะแวะไปดูบรรยากาศที่นั่นนะครับคุณผู้ชมก็ให้คุณผู้ชมเห็นบรรยากาศที่สนามหลวงวันนี้ประมาณนี้ครับขอบคุณคุณผู้ชมที่ติดตามทาง The Standard สำหรับคุณผู้ชมที่ต้องการเดินทางเข้าพื้นที่มาทั้งในวันนี้และวันพรุ่งนี้ก็ฝากติดตามเรื่องการจราจรด้วยนะครับแล้วก็ดูแลตนเองนะครับเพราะว่าฝนก็ตกอยู่อย่างต่อเนื่องเช่นเดียวกันนะครับหลายท่านที่มาก็ มีพกร่มแล้วก็เสื้อกันฝนมานะครับ